คล้ำผิวเราทำไมผิวไม่สม่ำเสมอเอาตัวนี้ไปใช้ทุกคนอยากจะบอกว่าเห็นโหผิวของพี่โอแล้วว่าเนี่ยคือผิวใสมากเอาอย่างนี้
แล้วไม่ได้พอกผิวเลยนะผิวสดจริงๆเขียนเส้นเลือดตกเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ ทุกคนรู้ไหมว่าคนที่มีผิวที่กระด้างไม่สม่ำเสมอพวกตามข้อพับข้อทรงข้อศอกอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช้ได้นะผู้หญิงเด็กใช้ได้ตั้งแต่อายุ5 ขวบขึ้นไปคนท้องใช้ได้
5 ขวบขึ้นไปคนท้องใช้ได้นั่นแสดงว่าหมายถึงอะไรทุกคนอ่อนโยนต่อผิวจริงๆนะคะ 130,000 บาทมาแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ อุ้ยจะบอกว่าหอมมากทุกคนออร์แกนิกจริงๆค่ะตัวนี้ไม่มีส่วนผสมที่ทำลายผิวแน่นอนค่ะทุกคนนี่ตัวนี้เบลลองสครับให้ทุกคนดูแล้วถามว่าต้องแช่ต้องทิ้งไว้ไหมจะ
ได้ยัง
อยู่ในตะกร้าอันนี้เลยนะครับ
กัดผิวไหม จะแพ้ง่ายไหมทุกคนไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นสมุนไพรแท้จากธรรมชาตินะคะกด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 ขอ
โอเคขอบคุณ
20,000 คนกดพร้อมกันได้ไหมคะขอบคุณขอบคุณหัวใจ6,600,000ด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อยู่เพิ่มเรียบร้อยแล้วครับ เอาปากกา ขอโทรศัพท์เคสมา
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support กชเบลนะคะขอบคุณนะคะ
เปิดไฟเลย
ขอบคุณทุกคนที่รักหนูแล้วก็เชียร์หนูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูขอบคุณหัวใจสีเหลืองด้วยขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันนี้ในตะกร้ามีแบบให้เลือกแบบสองกระปุกห้ากระปุกด้วย
กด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 
มีโปร
นะครับ
โอ้มีโปรมีโปรแล้วมีโปรแล้วทุกคนกดที่ตะกร้าส้มพร้อม
พิเศษ
แต่ว่ามันมีตะกร้าเดียวแต่สามารถเข้าไปเลือกได้ว่าใครอยากจะสั่งกี่กระปุก
กัน
ใช
อ๋อโอ
ถ้า
่
เค
ยิ่งซื้อเยอะก็จะยิ่งราคาดี
ตอนนี้มันมีราคา2กระปุกอ่ะ250 บาท
โอ้
ใช่
ว้าว
แต่ถ้าเป็น 1 กระปุก1กระปุกเมื่อกี้199แต่ตอนนี้2กระปุก250 บาท
คุ้มมาก ค่ะ 250
ถ้าใครเปิดใจก็สั่งกระปุกเดียวแต่ถ้าเกิดใครอยาก
พี่โอ
support เอ็นดูสองกระปุกกี่กระปุกบ้างนะ
2กระปุก
สองกระปุกก็ได้
สองกระปุก
250
อุ้ยถูก
250ถูกมาก
ห้ากระปุก 550
ห้ากระปุก
เนี่ย
ว้ายตกกระปุกละ 100 กว่าบาทนิดๆ
นี่ราคาตามนี้เลย
โอ้ my god 5กระปุก550ตกกระปุกละ100นิด
เอง
ใช่
เอางี้ใคร
ๆกระปุกละ 110 บาท
เอ็นดูพี่กชเบลกด5กระปุกไปเลย แต่ถ้าใครแบบว่าแค่อยากลองเปิดใจ
110 บาท
อ่ะลองเปิดใจอ่ะ1กระปุกแต่จริงๆ2กระปุกคุ้มกว่า250
1กระปุกได้ ตกกระปุกละ 125
โอ้ยถูกมากพี่โอเดี๋ยวนะเคยจัดราคาอะไรกันแบบนี้ไหมเนี่ย
ไม่
นี่จัดให้เฉพาะรายนี้เลย
ปกติไม่ได้ขายราคานี้
special เลย
แสดงว่านี่คือ
ต้องบอกก่อนนะคะว่านี้เป็นราคาพิเศษมากนะคะใครที่ใส่ขัดสครับหรือไม่เคยใช้เลยนะคะอยากให้ลองเปิดใจลองใช้ดูแล้วจะบอกว่าการขัดสครับมันดีต่อผิวแบบนี้นี่เองบอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยเผยผิวแบบสว่างกระจ่างใสทันที ฝากไว้ด้วยนะคะ
177 คำสั่งซื้ อ
ทุกคนพี่โอพูดขนาดนี้แล้วทุกคนค่ะใช้ดีจริงค่ะใช้อยู่ค่ะนั่นไง หันให้ดูหน่อย
ราคานี้ที่ให้เพราะว่าอยากให้คนเปิดใจลอง
ทุกคนพี่โอไม่เคยจ้าง ไม่เคยจ้างรีวิว
และไม่เคยทำราคานี้ด้วย
ไม่เคยทำราคานี้มาก่อน
อันนี้คือแบบแทบจะไม่ได้กำไรเลย
คือจะบอกว่าปกติคือแบรนด์ของพี่โอเนี่ยขายได้อยู่แล้วตัวสปาบ้านทุ่งขายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเพราะสินค้าเขาใช้ดีจริงๆ199 บาทและกระปุกแน่นๆแบบนี้ทุกคนนะคะดังนั้นวันนี้เป็นไลฟ์แรกและไลฟ์เดียวไลฟ์เดียวนะคะทุกคนที่จัดราคานี้2กระปุก250 บาทค่ะ5กระปุก 550 บาทค่ะ
จึ้งมาก
ขอบพระคุณทุกแรง support ขอบคุณจริงๆค่ะ 180,000 บาทค่ะ
ว้าย
ไม่ได้อะไรนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะทำได้ขนาดนี้ ขออนุญาตเปิดไลฟ์แรกก็มั่นเลยมั่นเลยมั่นเลย
ไม่ถึง15 นาทีด้วยกับ200,000 แล้ว
ทุกคนอีก6 นาที200,000อีก 6,000 บาท 200,000ทุกคนเร็ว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 
หน้าเราไม่ขึ้น แล้วค่อยๆตัดเรื่อยๆ
ขอบคุณทุกแรง support ค่ะด้อมระฆังทอง8ด้อมด้อมระฆังทอง8ด้อมกชเบลขอคนละกระปุกได้ไหม ด้อมคู่ ด้อมคู่ขอคนละกระปุกได้ไหมจ๊ะขอคนละกระปุกได้ไหมจ๊ะ20,000 คนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสั่งแล้ว5กระปุกค่ะเลิศ นี่ละของจริงนี่ละของแท้ นี่ละของแท้นี่ละของจริงใช้ได้นานไหมคะใช้ได้นานหรือไม่นานอยู่ที่พี่ๆเลยว่าพี่ๆเนี่ยจะใช้น้องเช้ากลางวันเย็นมากน้อยขนาดไหน
เชื่อ ใช้ได้เช้าเย็นคือใช้แทนสบู่อ่ะเออ
ใช้ปริมาณมากขนาดไหน
ประมาณ 3 อาทิตย์ถึง1
จริง
เดือนกว่า
ๆ
น่าจะพอนะเพราะว่า
แต่ ใช้ทุกวัน
มันใช้จริงๆอะมันนิดเดียวแล้วมันก็ถูทั่วตัวเลย
คือถ้าทุกคนใช้เยอะใช่ไหมถ้าทุกคนควักเยอะอย่างเงี้ยมันก็อาจจะหมดไวตามที่ทุกคนใช้แหละอยู่ที่ประมาณ2 อาทิตย์แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้แทนสบู่ได้เลยตัวนี้ทุกคนใช้แล้วจะรู้สึกเลยว่าผิวเรามันมีความแบบผ่องขึ้นมีความใสขึ้นนะคะคือ ไม่ว่าทุกคนจะสีผิวเฉดไหนก็ตามแต่จะผิวขาวเหลืองจะผิวเอเชียจะผิวสองสีจะผิวแทนแต่ทุกคนจะมีผิวที่ผ่องมันดูมีออร่าอย่างเบลอย่างเงี้ยเบลไม่ได้เป็นคนที่แบบผิวแบบโอ้ลาวหูนะคะแบบโอ้โหแบบผิวแบบเปิด แบบนีออนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะมีผิวที่ผ่อง bright ขึ้นเหมือนเปิดไฟให้กับผิวผิวที่ดูสุขภาพดีผิวที่เนียนละเอียดมากขึ้นรูขุมขนที่มันกระชับมากขึ้นนะคะ ขัดให้ดูหน่อยได้เลยทุกคนนี่ทุกคนไปเปิดให้ดูทุกคนจะเห็นว่าน้องมีความเข้มข้นมากๆดังนั้นเนี่ย โอ้ พี่ทีน่าขอบคุณค่ะพี่ทีน่าขอบคุณ ถึงบ้านหรือยัง หรือยังโอ้โหตัวที่สองขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะจะบอกว่า คือมันเข้มข้นมากๆทุกคน <laughs> มีขอบคุณค่ะ วิธีการใช้ง่ายๆเลยเอาน้ำราดปึ๊บ พี่ขอบคุณค่ะ ทุกคนส่งเสียงกรี๊ดหน่อยนี้ ขอบคุณค่ะโอ้โหตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวอะไร
ตัวปลาวาฬ
หอมใช้ดีมากเลยค่ะใช้มา3
เอาปลาวาน
ปีแล้วผิวใสขึ้นจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนค่ะวิธีการใช้งานยังไงทุกคนเอาน้ำนะราดเปิดฝักบัวปุ๊บผิวเปียกปุ๊บทุกคนควักเลยค่ะตัวนี้นะคะควัก สมุนไพรแท้ตรงเราตัวนี้เนี่ยปุ๊บมาใส่ผิวแล้วก็ขัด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 ถามว่าต้องทิ้งไว้ไหม
ไม่ต้องทิ้งมันล้างออกได้เลย
อันนี้ ทุกคนคือใช้แทนสบู่ได้เลย
คือใช้ง่ายๆใช้แทนสบู่
ใช้แทนสบู่ได้เลยจะทิ้งไว้หรือไม่ทิ้งไว้อันนี้จริงอันนี้ก็แล้วแต่
ตั้งแต่ 1 นาทีจนถึง15 นาทีก็ได้หรือว่าถ้าใครขี้เกียจ
แล้วแต่
แต่จริงๆไม่อยากให้ทิ้งไว้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วคนเราอ่ะเวลาเข้าห้องน้แล้วมีความที่แบบเร่งรีบอะแล้วคนก็จะรู้สึกว่าขี้เกียจขัดก็จะเปลี่ยนเป็นใช้สบู่
ก็เอาไว้นาน แป๊บเดียว ถูถูแป๊บแล้วก็ล้างออกได้เลย
ใช่แต่จริงๆอะคือมันสามารถใช้แทนสบู่ปกติแล้วก็ออกได้เลย
ได้เลยทุก
ล้างออกได้เลย
ใช่แล้วคือผิวมันจะลื
คนคือมั่นช่วยชำระพวกเหงื่อไคลด้วยนะคะกลิ่นกงกลิ่นกายกลิ่นตัวอะไรพวกนี้
น ใช่
แล้วพวกสิ่ง
ใช่
คือหาย
สกปรกที่มันแบบว่าอุดตันในใช่ในรูขุมขนมันก็จะออกหมดเลย
ตามซอกอยู่ใช่ ใช่ทุกคน ควักมาปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนปึ๊บ
ปิดตะกร้าไหมอะ ใช่ใช้ง่ายๆเอาน้ำราดผิวก่อนแล้วก็
กดราคา5กระปุกคุ้มมาก
ขัดแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ
นี่ทุกคน
วิธีใช้ใช้ง่ายมากนะคะคือเข้าไปห้องน้ำอาบน้ำปกติแล้วก็
ถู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 แทนสบู่ได้เลยทุกคนดูดูดูทั่วร่างกายแล้วล้างออก
คือใช้แทนสบู่ได้เลยใช่ คือ มองที่ผิวตัวเองนะคะใครที่แบบมองผิวตัวเองแล้วจับผิวแล้วมีความรู้สึกว่าผิวเราแห้งกร้านผิวดำแดดผิวดำกร้านผิวสองสีนะคะผิวทางม้าลายอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่า เอาตรงนี้ไปขัดนะคะแล้วจะรู้เลยว่าจริงๆมันแบบมันช่วยผิวได้แบบ
ช่วยบังหน่อยช่วยบังหน่อย
ได้
มันช่วยผิวได้แบบดีมากๆ
กลัวหลุด
ทุกคนไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะรักกชเบลและเชื่อว่าสินค้ามันดีจริงทุกคนถ้าสินค้าไม่ดีจริงองค์กรไม่รับป๊าป๊าไม่รับหรอกถูกไหม
จริง
ถูกไหมถ้าสิ่งคิดง่ายๆ
ป้าเขารับเลือกด้วยนะ
คิดง่ายๆขอบคุณกาแล็กซี่ขอบคุณนะคะพี่จัสมินขอบคุณค่ะเสียงมันอื้อๆหายยังสนับสนุนเบลโดยการส่งขวัญขอบคุณนะคะ สนับสนุนกชเบลโดยการกดตะกร้าค่ะ
กดตะกร้าดีกว่าค่ะเพราะว่าทำให้ลูกค้ารักและลูกค้าจะได้มาเอ็นดูให้งานเราอีก
ถูกลูกค้าจะได้จ้างกดเบลอีกขอบคุณหัวใจ8,800,000ใจขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะกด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  ลองเปิดใจนะคะสินค้าใช้ดีจริงๆ 1,200 ออเดอร์ 1,000 บ้าน 300,000 บาทมาแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเสียงไม่ค่อยดังเสียงไม่ค่อยดังเพราะเสียงเราไม่ค่อยมีกันค่ะ
เสียงไม่มีแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่คิตตี้นะคะขอบคุณค่ะ เสียงเบาเสียงไม่ชัดเลยจริงหรอ
ไม่ต้องเน้นฟังเสียงค่ะเน้นกดตะกร้าอย่างเดียว
มันเกิดจากอะไร กดตะกร้าได้เลยทุกคนกดตะกร้านะคะโคตรจะเลิศออกแล้วเข้า ทุกคนออกแล้วเข้าใหม่ลองออกแล้วเข้าใหม่กดแล้ว2กระปุกเพิ่มเสียงค่ะเสียงมันก้องก้องกชเบลนี่คือชื่อเล่นเลยใช่ไหมคะเรียกที่รักก็ได้ค่ะ
20 นาทียอด300,000แตกแล้วค่ะ
จริงเหรอ น้ำเข้าเหรอไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่น่าจะเป็นในนี้ สะเก็ดมงกุฎเข้าอุดไมค์หรือเปล่า
สะเก็ดมงกุฎ
นะคะ 17,000 คนขออนุญาตนำส่ง AI พร้อมกันได้ไหมใครรักกชเบลตอนนี้ช่วยกันเปิดการมองเห็นนะคะ3 2 1จิ้มตะกร้าส้มพร้อมกันค่ะไปเริ่มใครจิ้มแล้วพิมพ์มา ใครจิ้มแล้วพิมพ์มาทุกคนพิมพ์ข้อความเร็วมากเลยอาจจะอ่านข้อความไม่ทันทุกคอมเมนต์นะคะ ขัดหน้าได้ไหมตัวนี้ไม่แนะนำให้ขัดหน้านะทุกคนตัวนี้ทำมาเพื่อขัดผิวนะคะแล้วก็นางเป็นสบู่นะคะทุกคนใช้แทนสบู่ได้เลย
ใครที่แบบผิวไม่สม่ำเสมอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยดูผิวพี่
นะคะตัวนี้ เนี่ย ใช่ผิวไม่สม่ำเสมอโอ้ ผิวพี่โอใสแล้วละเอียดมากมีคนถามว่าอุ้ยมีขอบคุณค่ะใช้แล้วผิวจะใสขึ้นไหมใช้แล้วผิวจะลาวขู่ขึ้นไหมจะบอกว่ามันช่วยจริงๆตั้งแต่ครั้งแรก
แล้วผิวจะนี่อะรูปผิวพี่ด้วย
5กระปุกหมดแล้วค่ะพี่โอโอ้ผิวเนี่ยละเอียด ทุกคนเอางี้นะใช้ปุ๊บเห็นผลทันทีเลยจริงๆ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ตั้งแต่ครั้งแรกทุกคนจะสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยทำไมผิวเรามันมีละเอียดเวลาคนเคยไหมเวลาไปจับผิวเพื่อน
ที่แบบผิวดำแดดคนที่แบบดำแดดผิวสองสีผิวทางม้าลายคือจะเป็นผิวเดียวกันเลย
ทำไมผิวละเอียดจัง ผิวแตก ข้อศอกดำเข่าดำ
ใช่ ใช่
ตรงไหนไม่เนียนละเอียด
ที่กลับจากทะเลมาอย่างเงี้ยโอ้ย
โอ้ต่อเอาอย่างนี้วันนี้หนูดีใจมากที่หนูได้มา ไลฟ์ขายของไลฟ์แรกหลังมงนะคะกับพี่โอเจ้าของแบรนด์นะคะเดี๋ยววันนี้หนูจะกลับไปใช้
ใช้เลยจ้ะ
แล้วเดี๋ยวหนูจะรีวิวให้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ที่ห้อง เดี๋ยวโอ้ มีขอบคุณค่ะ อีหยังมีกาแล็กซี่ดิ ใช้ดีมากผิวขาวแล้วนุ่มมากขึ้นค่ะ เสียงไม่ค่อยชัดเลย5กระปุกได้517 บาทแสดงว่ามีโค้ดส่งฟรี 330,000 บาทมาแล้ว 1,400 ออเดอร์ 1,100 บ้านขอบพระคุณค่ะจิ้มใจจบพร้อมกันตอนนี้ให้ดูหน่อยเร็วอ่ะวันนี้มันจะไปจบที่เท่าไหร่ วันนี้มันจะไปจบที่เท่าไหร่ทุกคน
เพราะเรามีเวลาแค่ถึง4 ทุ่มเป๊ะแล้วเราต้องไปแล้ว
16,000 คนขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
วิ 198คำสั่งซื้อพร้อมกัน
มีบีน่าต้องกดไปใช้บ้างแล้วค่ะซื้อเพราะกดจะเบลจริงๆเสียงได้แล้วค่ะกดหัวใจเปิดการมองเห็นกัน
มีคนขิงบอกว่า5กระปุกได้506 บาทค่ะวาย
ถูกมากมีคนบอกว่ากระปุกหนึ่งกดไปได้ไม่ถึง100เลยค่ะ
สุดยอด
แสดงว่าเป็นลูกค้าใหม่
มันคุ้มนะมันคุ้มนะคะรีบกดนะคะราคาดีมาก
ตกกระปุกละ101 บาทเองถ้าเกิดได้ 506 บาท
ใครที่ไม่เคยลองขัดผิวนี่คือแบบ
เดี๋ยวเบล อยากจะล้างให้ดูเหมือนกันแต่ว่าเราพอจะมี
348คำสั่งซื้อพร้อมกัน
เรามีถ้วยอะไรไหมคะเดี๋ยวเบลล้างให้ดูเลย ทุกคน แต่ถ้าสมมติทุกคนทิ้งไว้นานน่ะผิวเรามันจะมีความเหลืองๆนิดนึงนะเพราะว่าน้องเป็นสมุนไพรแท้
ใช่แล้วตัวนี้ไม่ติดเล็บนะคะเพราะว่าสีมันเป็นสีของมิ้นสีของไทย
สมุนไพรแท้จากธรรมชาติ ใช่ เป็นสีจากธรรมชาติว่าง่ายๆเถอะนะคะ
ใช่
ได้59 บาทโอ้5กระปุกได้490 บาทขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะขอบคุณหนูขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณที่ผ่านไปผ่านมาในไลฟ์หนูแล้วก็แวะเข้ามากดใจแวะเข้ามากดตะกร้าให้หนูทั้งคนที่รู้จักและคนที่ไม่รู้จักขอบคุณจริงๆนะคะ
ไม่เอาน้ำมาหรือเทใส่นี่ก็ได้
มีเก็บปลายทางนะคะแต่ขออย่ายกเลิกนะช่วยรับด้วยนะคะ
ทุกคนไม่ยกเลิกออเดอร์นะตามคอนเซ็ปต์ของเราโอเคไหมคะ
396คำสั่งซื้อค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณนะคะ
ไม่เคยเจอใครที่แบบคำสั่งซื้อพร้อมกันเยอะขนาดนี้มาก่อน
เดี๋ยวนี้ ไม่ รู้สึกมันจะได้ใช่ไหมได้เนอะทุกคนเดี๋ยวเบลจะล้างให้ทุกคนดูนะ เออดีกว่า
อ่า
มามีขอบคุณค่ะ
ดัง
เดี๋ยวเจอกันที่เบลก็ได้ของเบลก่อน เดี๋ยวทุกคน นี่นะสามารถใช้แทนสบู่ได้เลย นะคะ ปึ๊บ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 ปึ
เดี๋ยวพอ๊ล้างแล้วคือผิวจะใสทันที
บ ทุกคนจากผิวที่มันหยาบ
และผิวจะ
เหมือนกระจกเหมือน
กระด้าง
นิ่ม
กระจกเงาเลยอ่ะ
ใช่และที่สำคัญนะผิวจะลื่นนะจ๊ะ
อุ้ย ผิวนิ่มเลย
ผิวจะลื่นนะจ๊ะ
หนูรู้สึกว่าผิวหนูนิ่มแล้วลื่นแล้วไม่แสบไม่รู้สึกเจ็บผิวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะทุกคน
20 กว่านาที
อุ้ย ทุกคน
มันจะใสมาก
มันลื่นเลยอะ
มันลื่นมันเนียนใสมาก
ไม่รู้สึกว่าผิวแห้งกระด้างไม่มีความรู้สึกนั้นเลย
ใสเป็นกระจก ไหนลองเทียบลองเทียบลองเทียบสองมือ
เบลว้าวมากคืออะไรรู้ปะ
เทียบสองมือ
มือไม่เหลือง ผิวไม่เหลืองคือใช้ชีวิตต่อ อุ๊ย พี่โอ
มันจึ้งเกิน
เดี๋ยว ทุกคนรู้สึกอะไรไหมทำไมฝั่งนี้มันรู้สึกมันใสขึ้นทำไมฝั่งนี้มันมองเฮ้ย
มันรู้สึกวาวขึ้น
และยิ่งแบบว่าถ้าทำงานหรือแบบโดนแดดนะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย
คืออยู่ดีมันเหมือนแบบเปิดไฟให้ผิวเลยใช่ปะ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยว ทุกคน เห็นเลยมีขอบคุณของขวัญค่ะกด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 คือใครใช้อยู่อ่ะพิมพ์มาเพื่อเป็นการการันตีให้ทุกคนรู้สวัสดีนะคะสวัสดีมามีสวัสดีปะปีสวัสดี FC ละครสั้นสวัสดี FC กชเบลทุกๆคนนะคะสวัสดีนะคะสวัสดี2กระปุกได้ถูกมากเลยอยากลองใช้ค่ะรีบใจ
แต่ 5 กระปุกถูกกว่านะ
ทุกคนวันนี้ไลฟ์แรกและไลฟ์เดียวนะคะจะบอกว่านี่คือครั้งแรกสำหรับการไลฟ์ขายของหลังมงเลยขอบคุณคุณโอที่จ้างเบลมาไลฟ์ด้วยจะบอกว่า
พี่ไม่ได้จ้างแค่หนึ่งนะจ๊ะ
ว้าวนี่ละ
เดี๋ยวรอชมว่าเราจะเจอกันอีกทีวันไหน
เร็วๆนี้จ้ะพี่พอดีว่าพี่จ้างตั้งแต่ใช่ตั้งแต่5
ใจร้อน
วันที่แล้วที่ยังไม่ได้มงนะจ๊ะพี่ล็อกไปแล้ว
ดิวทีเดียวเลยหลายงานเลย
ทีเดียวทีเดียวจ้ะ
ดีใจอ่ะดีใจดีใจชาวด้อมดีใจไหมดีใจไหมจะบอกทุกคนว่าคือถ้าสินค้าไม่ดีจริงเนี่ยอยู่ไม่ได้มาถึง8ปีนะคะเราใช้มานาน8ปีแล้วค่ะตั้งแต่ที่พี่โอ ผลิตแบรนด์นี้ขึ้นมาก็ใช้มาตลอดค่ะเลิศ กดตะกร้าค่ะทุกเสียงก็ไม่ค่อยมียังกรี๊ดอีก save เสียงค่ะลูก199 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนปกติพี่โอไม่เคยลดราคาไม่เคยจัดราคาโปรเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆแล้วแล้วก็เป็นราคาที่ถูกมากๆแล้วคือเหมือนไม่เอากำไรอ่ะ ขายมา8ปีอ่ะเน้นเอาแบบความสะใจอ่ะแล้วก็อยากให้ลูกค้าแบบ
ปกติขายของเขาได้กำไรอยู่แล้วแต่เนี้ยคือไม่อยากได้กำไรเพราะอยากได้ให้
ได้ของดีไปใช้
อยากให้คนเปิดใจ
ด้อมพี่กชเบลเปิดใจลองเอาไปใช้
วันนี้
อืม
ด้อมกชเบลอย่างน้อยเรารู้จักสปาบ้านทุ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะ 8ด้อมเรารู้จักสปาบ้านทุ่งแล้วดีใจมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนลองเปิดใจและเอาสปาบ้านทุ่งไปใช้กันนะคะทุกคนจะรู้สึกได้ทันทีเลยตั้งแต่ใช้นะคะหลังใช้
ใช้มา14กระปุกแล้วค่ะ
โอ้ถ้าไม่ดีจริงจะไม่ซื้อต่อดังนั้น กดเลยค่ะ5กระปุกคุ้มมากรู้จักดีเลยค่ะแบรนด์นี้นี่เอามงกุฎมาใส่ด้วยดีไหมคะอุ้ยทุกคนจริงๆก็พกมานะ
แล้วมีพี่กชเบลน่ารักด้วยนะช่วยโฟกัสสินค้ามีที่สินค้าใช้ดีจริงๆด้วยนะคะทั้งที่เขาก็เป็นเจ้าของแบรนด์อยู่แล้วและเขาก็เปย์อันดับหนึ่งของทุกๆไลฟ์เลยเขาน่ารักมาก
ใช่ มีน่ารักมากนะคะ5กระปุกคนกดเยอะมากๆเลยหมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีกเพราะว่าอะไรทุกคนปกติ 199 และก็ไม่เคยลดราคาแต่ว่าไลฟ์นี้ไลฟ์แรกและไลฟ์เดียวนะคะทุกคนที่จัดราคานี้เพราะไลฟ์หน้าก็ไม่รู้ว่าจะจัดราคานี้อีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบในการขัดผิวอยู่แล้วใครที่รู้สึกว่าเอ้ยผิวเราเนี่ยมันโดนทำลายมาจากแสงแดดผิวเรามันหยาบกระด้างเหลือเกินเป็นคนไม่ค่อยชอบทาครีมแล้วก็ชอบเท้าศอกเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ส้นสูงเท้าด้านตาตุ่มด้านนะคะชอบคุกเข่านะคะทุกคนผิวไม่สม่ำเสมอลองเปิดใจใช้ตัวนี้ค่ะดูจากเจ้าของแบรนด์นะคะผิวใสจริงๆขัดรักแร้ได้เลยค่ะทุกคนรักแร้ไม่สม่ำเสมอเป็นหนังไก่รูขุมขนกว้างนะคะมันแบบผิวมันไม่ smooth อะนะคะทุกคน อยากให้ไลฟ์ PK กับป๊าป๊าต้องทิ้งไว้ไม่ต้องทิ้งค่ะตัวนี้ใช้แทนสบู่ได้เลยเช้ามาปุ๊บอาบน้ำควักปุ๊บแล้วขัดขัดขัดถูถูได้เลยตัวนี้เป็นสารสกัดทำมาจากธรรมชาติแท้ 100% นะคะทุกคนแท้ 100% แท้ 100% นั่นหมายความว่าอะไรออร์แกนิกค่ะนะคะ1กระปุก250 กรัมค่ะทุกคนควีนเบลขอบคุณค่ะ ไม่ไหวเลยโดนพี่เบลตกทุกไลฟ์ลองเปิดใจนะใช้อยู่ใช้ดีจริงค่ะต้องให้เขานะต้องให้เขา5กระปุกได้แค่506 บาทคือใครใช้อยู่แล้วเบลแนะนำให้กดเลยทุกคนครับอีก 40,000 แตะ 500,000 ค่ะ ขอลูกค้าใหม่เปิดใจให้กชเบลได้ไหมคะลูกค้าใหม่เปิดใจให้กชเบลได้ไหมคะดีใจจังเลยไม่ว่าการประกวดจะจบลงแต่ว่าทุกคนก็ยัง support อยู่เหมือนเดิม support กันต่อไป support กันเรื่อยๆจนถึงการประกวดเวอินเตอร์เลยนะโอเคไหมอุ๊ยคือทำไม กลิ่นตัวหอมไปเลยอะ
ใช่มันจะหอม
ทุกคนมันเหมือนเราแบบเราเข้าสปาแล้วแบบกลิ่นมันอโรมากลิ่นมันสมุนไพรกระปุกนึงอะแบบเนี้ยทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะได้แบบเนี้ยกว่าเขาจะเอาไปปั่นไปบดไปตำโอ้โหกว่าพี่โอจะไปแบบ ปอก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 แบบเนี้ยกว่าจะได้มาเป็นเนี้ยหนึ่งกระปุกอะแล้วราคา199อะ ทุกคนเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย แบบเนี้ยเข้มข้นแบบเนี้ยถ้าเจ้าของไม่จริงใจจริงนะ โอ้ยคงใส่ส่วนประกอบน้ำใส่อะไรเยอะแยะแล้วแต่เนี้ยเนื้อเข้มข้นแบบเนี้ยแสดงว่าโคตรจะแบบว้าวซ่า ใครที่ใช้อยู่ใช้คำ <laughs> congratulation ใจดีมากค่ะ ลองเถอะอยากผิวใสก็ทำเถอะอยากผิวใสก็ใช้เถอะเคยใช้แพ็กเกจเก่าค่ะแสดงว่าเขาอยู่แต่รุ่นแรก
โอ้ใช่ อันนี้ดีกว่าแพ็กเกจเก่านะ เพราะว่าสารสกัดใส่เยอะกว่าเดิม
ใช้ดีโคตรเลยค่ะ
แล้วก็ราคาถูกกว่าเดิมตอนนี้
ราคาคือแบบ
ราคาถูกกว่าเดิม แล้วก็ปริมาณเยอะใหญ่กว่าเดิม
เนี่ยทุกคนในนี้มีอะไรบ้างคะพี่เบลค่ะหลักๆเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นขมิ้นนะคะมีไพรธนาคาว่านนางคำมะกรูดนมข้าวแล้วก็น้ำผึ้งส่วนประกอบทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ7ชนิดที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวช่วยดูแลผิวของเราให้มีผิวที่ละมุนมากยิ่งขึ้นนุ่มมากยิ่งขึ้นผิวเนียนมากยิ่งขึ้น
เอาทำไมนะ ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วตอนนี้
1,600 บ้านค่ะ
ถึงบ้านแล้ว การตก มากันสัก2,000บ้าน
ใช่ขอ 2,000 บ้านได้ไหมทุกคนเหลือเวลาอีก 7 นาที อีก 7 นาทีสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะเราจะมาแตก 500,000 ไปด้วยกันมงสามมาแน่ กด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 คนสวยคนจึ้งขอบคุณทุกคนที่ support นะคะขอบคุณลูกค้าใหม่ขอขอบคุณผู้ติดตามใหม่ยินดีที่ได้รู้จักนะคะใครที่ไม่รู้จักกชเบลไม่เป็นไรเข้ามาปุ๊บจิ้มจ่ายจบก่อน ใครที่เข้ามาแล้วงงว่าเฮ้ยยายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่หนูกำลังขายของอยู่ค่ะมามินี่คือสปาบ้านทุ่งนะคะเป็นสครับขัดผิวที่ เป็นสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ Natural กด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 ให้รู้ว่าคนมงเขาปังแค่ไหนขอบคุณค่ะกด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 พร้อมกัน
เร็วๆ อีก 7 นาทีอีก8 นาทีขอ2,000บ้าน
ตกอีกแล้วโดนตกอีกแล้วโดนกด <laughs> โดนตกจนกดไปอีกแล้ว <laughs> กดกดกดสั่งแล้วค่ะขนาดไลฟ์ตอนกลางคืนนะคะเนี่ยก็เป็นไลฟ์แรกเลยที่เพิ่งขึ้นหลัง ประกวดจบนะคะใส่มงให้แม่แม่ดูได้ไหมถ้าถึง 600,000 เดี๋ยวใส่มงโชว์ไลฟ์นี้ ฮะ เหลือเวลาอีก7 นาที
ไม่ น้องกดเชเบลทำให้ดูหน่อยว่า5 นาทีสุดท้ายทำได้ไหมอีก200,000
5 นาทีทำให้ดูหน่อย
5 นาทีเรามันชอบสร้างปรากฏการณ์อยู่แล้วไม่ใช่หรอ เรามันชอบสร้างปรากฏการณ์อ่ะกดตะกร้าอยากเห็นมงกุฎก็ต้องกดค่ะจบ อยากเห็นมงกุฎก็ต้องกดดังนั้น 17,000 คนคือตอนนี้มีแค่ 1,700 บ้านที่กดให้กชเบลหนูขอสักอันเนี้ย 5,000 คนกดตะกร้าพร้อมกันได้ไหมเราทำได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ History Maker เราก็สร้างมาแล้วB2B เราก็ทำมาแล้วว้าว พูดแล้วขนลุก อีก 1,000 บาท 500,000 ค่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
จะถึง 600,000จริงเหรอ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันอีก6 นาทีพี่เก่งมากกดแล้ว2กระปุกลูก ก็ถ้าไม่ปังก็ทำไม่ได้
จริง
ถูกไหมล่ะก็ถ้าไม่ปังก็ทำไม่ได้ นะคะก็ทำไม่ได้นะคะ
แล้วถ้าไม่ปังก็คงไม่มงหรอกค่ะ
อ้าวแม่ กดเพื่อลูกไปไปไปกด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 ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณแรง support จากทุกคนนี่แหละนะคะขอบคุณทุกคนที่ทำให้หนูมีวันนี้นะคะเราก็มา happy มีความสุขแล้วก็สำเร็จไปด้วยกัน5 นาที 200,000 กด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 เพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อลูก199ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรเยอะใช้แทนสบู่ได้เลยแหมซื้ออย่างอื่นยังแพงกว่านี้เลย
จริง
ถูกไหมล่ะอันนี้เอาไปใช้เถอะ อย่างน้อยนะวันนี้นะด้อมระฆังทอง8ด้อมต้องมีสปาบ้านทุ่งนะจ๊ะ ใครได้แล้วใครกดไปแล้วมาส่งเข้าด้อมด้วยว่าเฮ้ยมาส่งแล้วนะมารีวิวกันนะคะ600,000มงลงเอาดิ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 ใช้ได้นานค่ะลูกต้องพกไมค์ส่วนตัวหนูลืมว่าหนูเอาไมค์มา เอาหนูลืมจะจบแล้วเนี่ย
<laughs>
3 นาทีสุดท้าย
จะจบแล้วเนี่ยเพิ่งนึกได้ ว่าเอาไมค์มาแต่ไม่เป็นไรต่อให้ใช้ไมค์ก็ใช้ energy นี้อยู่ดี
อ่า
จริงก็จะเบลเท่ากับไม่เคยเบา
ถึงเสียงจะไม่มีแต่ energy ไม่เคยตกค่ะ
โถ
ถ้าต่อไปเสียเวลาต่อไป3 นาทีหมดพอดีเพราะฉะนั้นพูดไปก่อน
กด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 
ปาวานมาอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะน้องมดสี ขอบคุณค่ะจริงเหรอพี่กชเบลออกช่อง7ด้วยเหรออุ้ยขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณพี่ๆทุกช่องเลยนะคะขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ทำข่าวดูขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนละครสั้นด้วยขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครรักกชเบลกดเลยได้ยินเสียงพี่ปอนดีใจจัง ชีอยู่ชีอยู่
กดเลยกดเลยกดเล
ชีอยู่คนดู
ย
20,000 คนสวัสดีค่ะ
2,000 ออเดอร์แล้วหรอไวมาก
2,100 ออเดอร์ 1,800 บาททุกคนครับอีก4 นาทีสุดท้าย
ขอ2,000
ตอนนี้
2,000 ออเดอร์กว่าแล้ว
สองแล้วใช่ไหม
2,000 บ้าน
ทุกคนครับตอนนี้ 1,800 บ้านหนูขอ 2,000 บ้านได้ไหมทุกคน200 คนกดพร้อมกันได้ไหม
1,800 บ้านตอนนี้ขอ200บ้านพร้อมกัน
ทุกคนพี่เบลต้องตามดีขอบคุณนะคะเอาพี่ปอนมาเป็นคนข้างกายหน่อยไม่ได้พี่ปอนเขามีค่าตัวแล้ว พี่ปอนเขามี FC เขามีผู้ติดตามแล้วเขามีคนไปรอรับสนามบินแล้ว ไม่ได้แล้วเขาเป็นค่าตรงค่าตัวแล้วค่ะ 1,800 บ้านกชเบลขอ 2,000 บ้านได้ไหมทุกคน4 นาทีสุดท้ายขอ 2,000 บ้านได้ไหมคะ
4 นาทีสุดท้ายอ่ะกดมากด
กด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 ชเบลแล้วกดตะกร้ากดชเบลแล้วกดตะกร้าใครรักกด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 เอ็มปอนมาทำไมเอ็มปอนมาผลไลฟ์เบลไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เมื่อคืนกดชเบล มงเสร็จหลับฝันดีเลยไม่ได้นอนค่ะ มัวแต่เห่ออยู่ซึ่งพี่ๆเขาก็บอกว่าให้รีบนอนนะจริงๆก็นอนแหละนอนแต่ว่านอนไม่ค่อยหลับยังคิดว่านี่คือความฝันอยู่ support นะคะ support พี่โอ support กชเบลขอบคุณค่ะ เมื่อคืนร้องไห้หนักมากเชื่อว่าทุกคนน่าจะร้องไห้กันหนักเบลเพิ่งได้ดูแบบ react เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยเมาเดี๋ยวเราค่อยเมาทุกคนขอขายของก่อนเบลมีเรื่องจะคุยเยอะมากเลยเดี๋ยวคืนนี้เราคุยกันถ้าคืนนี้ เนี่ยถ้าอะไรเนี้ยถึง600,000ก็ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าเดี๋ยวจะไลฟ์เดี๋ยวจะใส่มงกุฎไลฟ์นี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้จะขึ้นไลฟ์เมาท์มอยกันเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึง
3 นาทีสุดท้าย
moment เมื่อวานเนาะมีอะไรอยากคุยอยากคุยว่ะอยากคุยเยอะมากเลยไม่ยกเลิกออเดอร์นะแบบนี้ไม่ยกเลิกออเดอร์นะคะเอาของดีไปใช้กันแล้วก็ได้ support หนูด้วยนะคะใช้กันยาวๆอยู่กันยาวๆนะคะ3 2 1กดตะกร้าเลย Love you from Myanmar ขอบคุณค่ะจิ้มใจจบ600,000ใส่มงจบจบจบรีบใช้ของ Life for You 2 เท่านั้นค่ะเย้คืนนี้มาไลฟ์ซื้อแล้วให้กำลังใจนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support หนูนะคะขอบคุณนะคะเอาของดีไปใช้กันค่ะวันนี้ 19,900 คนต้องรู้จักสปาบ้านทุ่ง นี่คือสครับขัดผิวเป็นสครับที่ทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติ7ชนิดประกอบไปด้วยขมิ้น ธนาคา ไพร มะกรูดน้ำผึ้งและนมค่ะกดแล้ว2กระปุกคุ้มมากเลยค่ะ5กระปุกหมดแล้วหมดอีกหมดแล้วหมดอีก ควีนเบลขอบคุณค่ะ 546,000 บาทมาแล้ว
เหลือเวลา2 นาทีสุดท้ายจะทันไหม
2 นาทีสุดท้ายเอา
จะทันไหมเนี่ยไม่น่าทันแล้วล่ะ
1,900 จะได้สองสองได้แปด
คงไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่า4 ทุ่มก็จะเบลว่าคงต้องลงแล้วใส่มงปุ๊บมันก็ต้องถอดออกแล้วไง
อ่า
เชื่อไหมปกติไม่เคยทำท่านี้เลยนะ ไม่เคยทำท่านี้เลยเพราะว่า
ใส่
เราแบบไม่กล้าไงแต่วันนี้ทำได้แล้วค่ะ
อ่า
เขาถามว่าเอา550,000ได้ไหมสมมติ
อ่ะ อ่ะ550,000ใส่หมด
550,000พอ
ทุกคนตอนนี้550,000แล้ว
1,000
550,000
ค่ะ
มันไวเกินอ่ะขอ 600,000ได้ไหมอ่ะ
มา
มงมาเลยมงมาเลย
เอาลงมาลงมา
ถ้าใส่มงแล้ว1
โอ้ย
นาทีสุดท้ายขอให้มันถึง600,000ได้ไหม
ทุกคนยังกดได้เรื่อยๆนะ
อ่ะ ใส่มงแล้วกดเลยนะจ๊ะ
1,900 1,900ออด 1,900 บาท
มงมงมง
แทนทาราเดนแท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 
สวยงามมาก
น
สวยมาก
ขออยู่ในเฟรมด้วย ใส่มงแล้วขออยู่ในเฟรมด้วย
ขอปิดฟิลเตอร์
เหมือนราชนิกูลเวอร์
มิสแกรนด์ ไทยแล
สวยงาม
นด์ โอ้ มงสวย
สวยงาม
มงสวยมากมงสวยไหมคะทุกคนมงสวยมากมงสวยมากมงสวยมาก ใส่มงกุฎไลฟ์ครั้งแรกเลยก็จะ Exclusive ทุกคนกับสครับสปาบ้านทุ่งค่ะ นี่ ขอบคุณหัวใจนะคะ
ดูที่
รักลูกกดให้ลูก
พอ ใส่มงแล้วได้
มงส่งหน้ามากๆเลยขอบคุณนะคะทุกคนคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสครับสปาบ้านทุ่งแบรนด์งามพิงนะคะเป็นสครับสมุนไพรไทยนะคะตัวนี้ดีมากๆนะคะทุกคนค่ะถ้าไม่ดีจริงไม่อยู่มาถึง8 ปีขอบคุณพี่โอมากๆเลยในวันนี้ที่เลือกกชเบลนะคะมาเป็นแม่ค้าไลฟ์ขายของให้กับแบรนด์สปาบ้านทุ่งค่ะ
เดี๋ยวไว้เจอกันอีก
ก็ดีใจมากๆเลยที่
เดี๋ยวให้ทุกคนลุ้นนะคะมีเซอร์ไพรส์อีกนะคะ
ไว้เจอกันใหม่ดีกว่า
ว่า จะเจอกันอีกกี่ไลฟ์
แล้วเจอกันใหม่สรุปยอดให้แฟนคลับฟังหน่อยค่ะ
ได้เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ 1,900 บ้าน 2,200 ออเดอร์โอ้โห 567,000 บาทค่ะ 5678
แคปยอดแคปยอดแคปยอดสวย
อุ้ย5678เลขเรียง
แคปเร็วแคปเร็วแคปยัง
แคปแล้วแคปแล้วแคปแล้วขอบคุณค่
โอเค ขอบคุณทุกคนแล้ว
ขอบคุณค่
ะ
เดี๋ยวเราไป
ข
ะ
เจอกัน
อบคุณค่ะ
น้องมอยเนาะคืนนี้นะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณเจ้าน้องรักคังทองขอบคุณนะคะ Love you ค่ะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ค่ะไลน่าใช่ไหมมามอย
ไลฟ์หน้าใครกดไลฟ์นี้ไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย